เดือดวะ เดือดวะไม่ได้บินแล้วมีกูอยู่อะตุ้มระเบิดมันนู้นโอ้โห เวนขี้แทบแตกอะ ระเบิดมันนู้น โอ้โห ซูก้าขี้แทบแตกอะ อ้าวแล้วครับผมมาขอกราบสวัสดีชาวเกมROV ทุกคนด้วยนะเจ๊ก็วันนี้มาอยู่กับผมฮีโร่เพชรสุดหล่อหน้าตาดีอีกเช่นเคยนะครับผม อ้าวแล้วครับผมเนี่ยผมก็จะมา เฮ้ยเสียงดังมาหรือเปล่าสอนเล่นลิกกี้นะหรือว่าตัวละคร ใหม่แต่มานานแล้ว <laughs> เฮ้ยซุปเปอร์ไก่ไอ้ห่าเอ้ย ประมาณนั้น ก็มาดีครับ2-1 2-1พี่ก็ไหว ก็ลิกกี้นี่เป็นตัวละครอุ้ยเพื่อนเราเอาแล้วเคลียร์คลิปไวนะค่อนข้างจะไวเลยนะ เฮ้ยแวน ให้แวนสนใจเราครับรอให้เพื่อนครับพยายามเคลียร์คลิปไวๆอ่ะ โอ้ซุป โอ้กูจะแตก ไม่สนใจเราครับ เอาแล้วครับเพื่อนกูใส่แล้วครับจังหวะนี้กูขอลาดมั้งครับกูลาดไปแล้วครับหนึ่งตัวครับจังหวะนี้ การเล่นเราก็พยายามลาดเพื่อนนะครับ ซุปมาซุปมาซุปมาเอากูซุปมาเอากูไม่นะ ไม่นะจ๊ะกูไปแล้วจ๊ะ วาร์ปครับตรงนี้นะครับ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผม เป็นไงไม่รู้ตัวด้วยโหเอ้ย เอาล่างแม่งโดนครับจังหวะนี้เทคนิคการใช้ skill ก็โดน2ไปก่อนแล้วก็1นะครับ สาระมาอีกแล้ว ชื่อคลิปอาจจะชื่อว่าสอนเล่นนะแต่ไส้ในก็เป็นความกวนตีนทั้งนั้นเลย หรือเปล่าไม่รู้นะจ๊ะ เกลียดมึงไอ้ซุปเนี่ยไอ้ห่า ชนอยู่นั่นแหละ เล่นไม่ไปยืนเฮ้ ลูกเตะพญาไฟ อุ้ยได้นะ ลิโป้กูบอก บับแดงกูให้ สวยพี่เทลซุปเปอร์ไก่มาแล้วจ้า ล่วงไหมจ้า ล่วงไหมจ้า ลิโป้มานะ ใจเย็นโอมา โอมากาเนะใจเย็น ไม่โดนเลย <laughs> ซุปเปอร์ไก่เอาปะล่ะ กูรู้อยู่วะไม่รู้วะ มาแล้วครับเอมิลี่ครับ เอาแวนไหม เอาไม่เอาเอมิลี่กูเตะแล้วครับ โอ้เสียดายนะตัวเรามันห้าวห่านเกินไปไง อะไรครับเนี่ยแป๊บหนึ่งไปเอาคลิปกลางก่อนอย่าได้เวลซี่ ก็เวลซี่ผมว่าค่อนข้างโหดนะตัวนี้นะ ต้นเกมก็โหดนะเอาจากความคิดเลยนะ มาไหวอยู่นะ4 3 12โอเค ป่าผิดระเบิดรับมานูนตุ้มโอ้โห โอ้โหเพื่อนกูแตก สวยโอมาสวยปั้นไปเลยปั่นยิงรีด สวยเพื่อนปั่นยิงรีดสวย <laughs> อะไรครับเนี่ย ตัวเราค่อนข้างได้เปรียบนะจริง ตัวเราตัวมัน ตอนนี้ไวโอเลตก็ไม่ใช่ไวโอเลตอะไรวะบัตเตอร์ไฟก็กำลังตีมังกรที่มันอยู่ในกางเกง เยอยู่เนาะโอเค เฮ้ยแพนด้ามา เอาปะล่ะโอ้โห เห็นผมไงเลยนี่ ธรรมดาอยู่แล้ว ริปโป้ฟาร์มนี่ว่าแพนด้าทำอะไรวะ แพนด้ายืนเลน โอมากาเนตอร่อยมาก ชิหายโอ้โอ้กูแตกกูยอมไอ้ห่าจะมาขนาดนี้ เรียบร้อยนะครับผมตัวที่โหดที่สุดของทีมเราก็แตกมันที่เรียบร้อยนะ <laughs> ใช่หรือเปล่า ก็พยายามเดินดูตามม้าตาเรือด้วยนะ เดี๋ยวโดนไส้มันผม ล่วงไปล่วงไป เจ็บใจดิมึง ดูดิเคลียร์คลิปไวมาก แล้วก็จัดการเอมิลี่กูไวมากเอมิลี่พี่ไปแล้วน้อง เอมิลี่พี่ไปแล้วน้องพี่ยังเดินอยู่ เต่าเล็กพี่อะกูอะ ไม่นะ ระเบิดเอ้าไม่ทำงาน โอ้โหระเบิดพี่กูเฟลตุ้ม ตุ้มโอ้โหอะไรครับเนี่ยเมื่อกี้ระเบิดไม่ทำงาน จบแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมอาจจะกดเร็วไปหน่อยนะโทษที พอดีไม่ได้จับนาน อ้างอีกแล้วอะครับ ลูกเดียวพอ ลิโป้เข้าหลังนะแต่อย่าไปย่องครับอย่าไปย่อง เอาหมดแล้ว หมดสตองเกอร์นะเอาแล้วครับลิโป้เปิดกลางไส้ในชักไส้ชักศึก แรงมาก มันดูดเลือดแบบไอ้ห่าตีมันก็ตีมันไม่เท่านั้นนะมันเท่านี้ไง1แลก2ครับรู้จักเปล่า ไอ้2แลก1ดิ เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อน ไม่นั้นโดนด่าแน่นอน เราพยายามตอดตัวเราไว้ตอดครับไวรัสด้วยโอเค
Okay.
เนี่ยอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวไปเคลียร์กลางก่อน ไปป้อมกู โอมากานิด คลิปไม่ต้องไปเคลียร์ป้อมแตกนี่สวยนะครับ เดือดร้อนไปหมดนะ ไม่มันก็ไม่เดือดร้อนหมดหรอกมันดีซะด้วย มาดิมาดิมาดิเอาละครับแบตหมดแล้วครับบันเทิงแล้วครับ สวยไอ้บัตมึงนี่ก็จะแอคอาร์ต ได้ตัวสองตัว ป้อมหน่อยมึงออกกลางให้กูหน่อยดิ อยากเดินแล้วระเบิดไปตามมนูน ตุ่มไม่มีความแรงให้เลยเพราะไม่โดนคุยได้เนี่ย ระเบิดตามมนูนอ๋อกูนึกว่าเพื่อนเราแตกดิครับรออะไร แหม่เอ้ยนึกว่าซูก้าเป็นเพื่อนเราซ้อนอยู่อะไรอย่างนี้ ที่ไหนได้ไม่ใช่นะ
Few moments later.
มันก็ได้เท่านั้นแหละ พอพี่มาแล้วไงน้อง ล่วงไปดิไอ้ห่าไม่ล่วงเอ้า ไม่นะ ระเบิดไปกิน ตุ้มโอ้โห ขี้แทบแตก แค่นั้นอย่าเล็กขี้แตกเลยขี้แตนดีป่ะ โอเค ตุ้ม
Nope.
อากาศ สุดยอด กดพีอีกพยายามกดค้าง skill หนึ่งอย่ากดเล่นนะบอกไว้ก่อน เพื่อใครบ่รู้แต่มันคงรู้กันหมดแล้ว ซุปเปอร์แมนใกล้แตกเอมิลี่เอาสวยเอามัน เอามัน เอามันดิโหถ้าผมมาไม่ปล่อยอ่ะผมบอกเลยผมไม่ปล่อยศัตรูหรอก การปล่อยงูมันก็เหมือนแบบมันกัดเราไงอะไรประมาณนี้ นี่ไงดูดิมันกัดเรานะเนี่ย มันกัดใหญ่เลย เปิดมันเปิดมันนู่นตุ้มสวย เอ้ากูไม่ได้ assist เปิดมัน สวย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 เอากลางชนะแบบงงๆอีกแล้วหรือเปล่า เอาดิเอาให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ซุปมาด้านหลังเชื่อผมไหมผมกด skill 2คอยไว้เลยมันมาทางนี้แน่นอนไม่มาเว้ย เรียบร้อยดิซุปเอาซุปก่อนเลยตัวเจ้าปัญหา โหยวิ่งหนีไปแล้วระเบิดไปน้ำนู่น
Nope.
ตุ้มไม่โดนครับนายท่าน มาปะล่ะ เอาเลยตีกลาง โอ้โหไม่มีใครมาตีกลางเลยเสียดายจัด แตกหมดนะกูแตกนะครับกูแตกอีกแล้วอ้าวเอื้อแตกครับผม โอ้โหเสียดายจัด แทงอยู่ไหนจ้าอ๋อแทงเพิ่งเกิดหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับผม โหรู้สึกจะดูเดือดมากเลยนะจริงตั้งคนตั้งแตกตั้งคนตั้งไปอะไรอย่างนี้ มังกร โอ้โห ท่านแวนท่านแวนจ้าโอ้โหดูซุปดิ ระเบิดโอเมกาเนตโอ้โหโกโก้คันครับผมอากาศโกโก้คัน ลิโป้เอาไปกินก่อน ตอดขี้ไปก่อนหนึ่งที ซุปตัวปัญหาเลยอ่ะจริงๆมันทำให้วงแตกกันหมดเลย ถ้าหลบได้ก็คือดี ถ้าหลบไม่ได้ก็ชี้หาย บนดูเดือดว่ะบนเดือดว่ะ แต่ฝั่งเราก็โชคดีที่มีผมอ่ะ เดือดว่ะ เดือดว่ะไม่ได้บินแล้วมีกูอยู่อ่ะตุ้มระเบิดมันนู้นโอ้โห เวนขี้แทบแตกอ่ะ ระเบิดมันนู้น โอ้โห ซูก้าขี้แทบแตกอ่ะ <laughs> เคลียร์กลางก่อน นั่นมันแตกตัวเดียวนี่ว่ะโหถ้าแวนไม่โดนผมไปเมื่อกี้มัน ถ้าไม่โดนผมนะมันไม่แตกหรอก ไอ้ซุปไม่ได้บินนะกูบอกเลยมีกูอยู่อ่ะ เอาไปกินถ้าไม่ตายไหม กลางอาณาเขต อุ้มโอ้โห มาตอนนี้กำลังสร้างฟาร์มได้เปรียบนะครับผม ซุปมาคอยดันอยู่ ไม่ถึง เอาไปกิน ยิงยิง ยิงระยะมันกว้างมากเลยนะตัวนี้ มาเพื่อนเอากลางแล้วไวโอก็เกิดอยู่นะเอาจริง ไม่ได้ไวโอนี่แย่นะ เอาไปกินกลางอาณาเขต ตุ่มเพื่อนแตกหมดแล้วไอ้ห่าพึ่งกลาง ถอยเพื่อนโอ้เดี๋ยวพวกมันได้เสี่ยวแน่นอน ซุปเปอร์อีกแล้ว ซุปมึงเปิดได้เปิดดีเปิดฟรีเปิดเลยนะมึงอะ เปิดบวกในป้อมมันก็แพ้ดิเพื่อนได้ป้อมไหมได้ป้อมดิได้ป้อม คุ้มอยู่มั้งในป้อมอะ ในป้อมถือว่าดีนะครับผม สวย เอาดิ ตุ่มกลางอาณาเขตดิ มาดิครับโอ้โห ฟังมันแตกสองอีกเหรอวะ <laughs> บวกกันแทบตายแตกสอง ใช้ได้ใช้ได้ก็เล่นประมาณนี้ครับผมเข้าใจไหมไม่ได้สอนห้าเลย <laughs> ดันคลิปให้สูงๆครับผม มาดิมาเดือดเดือดเดือด โอ้โหมาอีกแล้วไม่ได้บินเนี่ยกูบอกเลยแค่นั้นแหละไอ้ห่า มึงอย่าพาคนอื่นเขาแตกไปด้วยนะครับขี้แตก โอ้โหโดนไปเอาไปกินกลางอาณาเขตอารมณ์สมซ้อนมันตุ้ม พูดผิดพูดถูกพูดมั่วไปแล้ว เอาว่าผมยืนการนะครับว่าอย่าแทง เออเนี่ยถ้าไม่มีซุปก็ไม่มีตัวเปิดอ่ะว่างมันอ่ะ ดูเอา เฮ้ยหลังหลัง หลังหลังหลัง สวย โอ้ยิงโคตรแรง มันเปิดตีแล้วไงครับใครเคครับ500พอไหมครับ500พอไหมไม่นะโอ้โหเกือบโดนครับเฉียวตูดไปนิดเดียว เทียว จะวัดปะละโอ้โห วัดไปวัดมาครับโดนเลยครับแต่ชนะนะครับผม เมื่อกี้เสียดายจัด โอ้ซุปนี้กำลังวิ่งเลยครับรีบวิ่ง โอเคมาได้นับสองว่ะเสียดายนะไม่ได้ MVP ด้วยแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ผมอยู่ rank Commander นะเพื่อใครยังไม่รู้นะก็แบบโหดขึ้นมาประมาณแบบประมาณ 0.001% นะตอนเนี้ย <laughs> ประมาณนั้น แน่นอนไวโอได้แน่นอนผมยกให้เลย เก่งจริง ก็ประมาณนี้ผมสำหรับการสอนเล่น IGGY นะถึงไม่ได้สอนห้าเลยก็ตาม แต่ก็ ถ้าใครดูจนไอจามแต่ยังไม่กดติดตามอันนี้ก็ไม่เอานะครับผมแล้วก็ไปแล้วนะผมรักทุกผมจุ๊บๆนะ ช่วงนี้ลงคลิปบ่อยเลยนะช่วงขยันเนี่ยช่วงเนี้ยธรรมดาปกติก็ขยันอยู่แล้วแหละ ประมาณนั้นก็ไปแล้วครับผมรักทุกผมจุ๊บๆนะเจอกันคลิปต่อไป